Daddy เหรอ Daddy กับพี่ตังเหรอ นะ นิ้วใช่ไหมลูก นิ้วมือใช่ไหม หมุนใช่ไหม หมุน จะลงสไลเดอร์เหรอ มันเปียกลูก นี่ลงนี่นะ ลงบันไดนี่ ลงบันไดนี่มา หันหลังไหม หันหลังไหม หันหลังไหมครับ ลงบันไดนี้ได้ เออ หันหลังลูก เก่งมากครับ ค่อยๆลงมา มา จับไหม จับนี่ลูก เนาะ งั้นหันหลัง หันหลังลงมา หันหลังลงมาครับ อ่าจับมา ค่อยๆลงมาลูก นะครับ ลงได้ไหม ให้อุ้มเหรอ โอเค <laughs> ลงไม่ได้เหรอ โอเค ตา up down หมุนอันนั้นไหม สีนู้นน่ะ สีน้ำเงิน หมุนไหม หมุนได้ เนาะ โอเค ปุ๊บ เก่งจังเลย ไป ไปต่อ นู่น เดี๋ยวดิพาพี่ตังไปเดินข้างนอก นู่นละ อืม มี เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีสเต็ปหรือเปล่า ไม่มีใช่ไหม อันนี้ไม่มี
No.
ลงไม่ได้ ไปลงตรงนู้นป่ะ นี่ลงลงลงสไลเดอร์ตรงนู้นไหม ตรงนู้นอะ
No.
เห็นไหม มันไม่มีบันได เห็นไหมน้องเคตรงเนี้ย มันไม่มีบันไดเหมือนอันนั้น มันลงไม่ได้ใช่ไหม ตกลงไปเลยนะ เจ็บเลยนะ ลงอ้อม <laughs> ว้าว อันนั้นอะไรฮิปโปโปใช่ไหม นี่ตัวฮิปโปโปใช่ไหมลูก มาดูสิ ใช่ไหม อ๋อ หนูจะขึ้นรถอันนี้ใช่ไหม น้องเคลจะขึ้นรถอันนี้ใช่ไหมลูก อืม เย้ จะขับรถใช่ไหม โอ้โห <laughs> ติ๊ดติ๊ด แล้วก็เห็นฮิปโปโปนู่นเลยใช่ไหม อือฮะ พิกาบู <laughs> พิกาบู ว้าว ว้าว ติ๊ดติ๊ดคนขับรถอยู่ไหน ติ๊ดติ๊ด ว้าว มาข้ามมาข้ามได้ วันนี้เล่นทรายไหม นี่มานี่เรามาดูทรายครับ มาเล่นทรายไป อือฮึ เออ เออเออ เข้าได้ไหม ไหม จึ๊บ ค่อยๆลง ยึบโอ้โห อ้าว เปียกใช่ไหมยังเปียกอยู่เลยเนี่ย ทรายยังเปียกอยู่เลย